สว,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะก็นี่เดี๋ยวมาชวนชิมกันนะคะหลังจากหลายวันที่ไม่ได้มาตอนจริงก็ไม่ได้มีเวลนาณนดนาเพิ่งกลับมาจากที่ประชุมออผู้ปกครองของน้องวเลนนะคะแล้วก็จะบอกว่าขอโทษมากๆเลยนะคะที่พี่ๆน้องๆบอกว่าอยากเห็นตอนหอนะคะพอดีว่าวันนี้ดารีบนะคะรีบไปห่อมาทําเสร็จแล้วก็อบอไก,กห่ห่อเลยเสร็จแล้วก็ดาก็เริ่มไปออกกำลังกายแล้วก็รีบกลับมานะคะแล้วก็ไป<ร>ที่เขาเรียกะไรประชุม ผู้ปกครองของน้องวเลนเนาะก็เลยรีบๆหอนะคะแล้วก็ห่อแบบว่าคือเราเน้นอันใหญ่ๆไปแบบเนี้มือมันไม่ได้ห่อสวยค่ะรีบๆอ่ะเนาะก็เลยไม่ได้เอาอยากเอาลงมาให้ให้ดูกันนะคะเดี๋ยวมันห่อไม่สวยเนาะโอเคหายใจก่อน <c oughs> โอเคจา์แล้วก็มีน้ำจิ้มนี่แหละออ <c oughs> แล้วก็ข้างในก็จะเป็นผัดนะคะพี่ใส่มีขนมจีนแตงกวาแครอทแล้วก็ พริกหยวกนะคะพริกหวานเนาะแล้วก็มีผักขมนะคะมีเส้นขนมจีนด้วยแล้วก็มีผักชีเนาะแล้วก็มีต้นหอมนิดนึงโอเคแล้วก็มีอกไก่นะจ๊ะมาชวนชิมกันเอาใครขอมาคอราคามพี่ให้เลยเอาไหนเอาใหญ่ล้วกันอ้าว <c oughs> พิดาก็เพิ่งจะมาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นี่เอง ตอบช้าบ้างอะไรบ้างอย่าอย่าน้อยใจอย่าโกรกกันนะโอเคมาชุนชิมกันแล้วกันนะคะอย่าเอาอันนี้ก่นอนถานน้อยก่อนแล้วกันเนาะใครจะเอากุ้งหรือว่าเอาอะไรใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าดากินอกไก่แทนนะคะแล้วก็ห่อแต่ผักใส่นขนมจีนผักชีต้นหอมแล้วก็ผักที่เราอยากจะใส่หรือใครมีถุงงอ้อใส่ก็ใส่ก็ได้เนาะ

at nu er jeg har været, har for, at vi vil lægge en helt uden vægteskab. Og det er jo ikke et udtryk, vi bruger særlig meget nu. Jeg tror, det er et udtryk der fra slutningen af 60'erne og 70'erne. Og, og, det vi jo mente med det, det var, at vi godt måtte forelske os i andre, og vi også godt måtte have det meget mm. forhold, men at vi skulle fortælle det til hinanden. Det skulle ikke være noget med, at vi på, man ikke kan spekulere et sted. er det er jeg, eller jeg tror,

som øh, har sagt mig, er det godt, og, og det er rigtigt, vi har brug for at diskutere det her. Der er ligesom kommet sådan en øh, stemning øh, i, i, det hele, og vi vil gerne høre, hvordan man vil lide øh, det som du har haft. Hvorfor du gerne vil, du for den diskussion? For det jeg anser, at det er det, du gerne vil Hvorfor jeg du gerne vide det, at sagde det men det, jeg tror, at det første og fremmest øh, skyldes, at, øh, at, jeg også synes, at det har været lidt mærkeligt i, at vi หอมแปลงผักอ่ะเป็นอันนี้ได้กินผักได้เยอะนะสายดูอันนี้อันนี้ทำอันนี้ไม่จะผัก นี่อืดแล้วก็ใครมีถุงอ็อกหรือว่าอยากกินกุ้งอะไรก็ได้เนาะใส่เป็นกุ้งก็ได้ Citater. Hun har også altid sagt præcist, at jeg er, er upåstående generelt overfor problemet. Jeg synes, hun skal lade være med den slags betændelser. Jeg synes, hun skal lytte til sine, sine vælgere, og jeg vil ikke mindre. Jeg er ikke nogen, der synes, at det er for jeg har noget at fortælle jer. Det bliver for vigtigt lige fra den sidste gang.

นี่ว่โอยู่ด้วยเหรอแม่พูดถึงเมนูนี้เหมาะกับมื้อเย็นเนะาะเพราะมันทั้งแซ่บแล้วก็ผักอะ่ะเออมีโปรตีนมีผักมีวิตามินแถมความแซ่บก็มีเนาะ på den ene store politiske post efter den anden, og har aldrig været for at kaste sig ind i det, de, hun brændte for. Jeg tror heller ikke, at man kan være god politiker, hvis ikke være, også piger. Og nu siger Rit så igen præcis, hvad du mener, denne gang om det traditionelle efter ægteskab. Ja, det der, er det, her? Hvad er det at se de der... ้อ,องสาวคนชวนถามมาเพาันพริกอะไรมันเป็นพริกหวานกินไปแล้วก็คือคล้ายพริกหยวกค่ะแต่ว่าเนื้อเขาจะหนากว่าพริกหยวกอืมอันเจี่ยว <kin> มันก็มีกลิ่นเหรอนะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดกินไม่ได้นะอันนี้มีเสน้นขนมจีนด้วยอืม <c oughs>

คือมีผักมีอะไรจรินแต่ว่าเราเน้นดูสุขภาพด้วยแต่ว่าไม่ใช่น่าเบื่ออืมเพราะว่าการการกินอาหารที่มีสุขภาพเขาเยียพวกผักพวกอะไรพวกนี้ยไม่จําเป็นจะต้องแบบว่ากินเฉพาะสลัดนะเรามาดัดแปลงอย่างอื่นก็ได้เนาะ ทําให้ถูกบากเราเนี้ยมันก็ทําให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับมีความสุขมีสนุกกับการที่เราจะกินใช่ไหมน่าจะแบบเออสลัดอีกแล้วมันก็น่าเบื่อเนาะทําให้อะไรที่แบบแชบ่ๆโอเคเียวกับคำใช้ายละบอกคำเลยนะ พราะพี่ปากใหญ่ปากกว้างคี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัญญาเดี๋ยววันไหนดาทำอีกเดี๋ดาจะทำคลิปลงให้นะแต่ช่วงนี้ผมขอโทษมากๆเลยเพราะว่ายุ่งหลายเรื่องมาก ทำคลิปไม่ต้องใช้เวลาเนาะก็ดาจะพยายามเอาทุนคลิปมาฝากงก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ยวพึ่งทิ้งไปไหนนะเ <c oughs> ดี๋ยวดาไม่มีเพื่อนโอเคที okay. ่นี้ไปก่อนนะคะวันที่ค่ะไปละคิดถึงทุกคนนะ